สวัสดีนะครับ มีของมาให้ดูนะครับ จาก JD Central นะครับเดี๋ยวกัน อันนี้จาก JD Central นะครับ แต่ว่า Super Sport ส่งมาอีกทีหนึ่งนะ โอเค คลิปนี้อาจจะมีเสียงพัดลมหน่อยนะครับ เพราะว่าต้องเปิดพัดลมนะ มาแล้วนะครับ FILA นะครับ อันนี้นะครับ FILA นะครับ ซื้อมาในราคา เนี่ยโฟกัสไหมเนี่ย นะครับ286 บาทนะครับ มาดูกัน นี่นะครับ เป็นรุ่น Falcon นะครับ ไซส์ 10 US นะครับ ของ FILA จะเท่ากับ 43 นะฮะ แล้วก็จะเท่ากับ ถ้า UK ก็เท่ากับ 9 นะครับ เป็นแบบนี้นะครับ กล่องก็เป็นแบบนี้นะ โอเค มาดูกันนี่นะ รองเท้าสวยนะครับ เป็นรองเท้าก็เขียนว่ารองเท้าออกกำลังกายนะครับ รองเท้าออกกำลังกายก็คงเป็นออกกำลังกายแบบเบาๆนะครับเดินอะไรธรรมดาอย่างนี้นะฮะ คิดว่าไม่สมควรเอาไปวิ่งแบบ เป็นเรื่องเป็นราวนะ ใช้เดินออกกำลังกายหรือว่า ใส่ลำลองนะครับ นี่ ใส่ทับส้นได้นะครับ อย่างนี้ ถ้าจะใส่ทับส้นนะแนะนำให้ บวกไซส์นะครับ สมมุติว่าใส่ 10 US อาจจะเพิ่มเป็น 10 ครึ่งหรือ 11 แล้วแต่วิจารณญาณนะครับ ตรงนี้เป็นผ้าแบบนี้นะฮะ ตะข่ายนะครับ ก็คิดว่าคงช่วยระบายอากาศได้ ครับ เชือกก็จะเป็นทรงแบนๆนะครับ อย่างนี้นะฮะ แผ่นรองเท้า สีเงินนะครับ ตรงนี้จะเป็นสีเงินนะ ด้านในเป็นสีฟ้านะครับ มีความหนาพอสมควรนะครับ ให้ดูกันเลย เป็นแบบนี้นะ นี่นะครับ นุ่มสบายนะ ยัดเข้าไปก่อนนะ ยัดเข้าไปง่ายนะครับ ไม่ได้ยากเย็นเข็นใจเลยนะครับผม เอามือดันดันเข้าไปนะครับเรียบร้อยนะฮะ ด้านในนะครับก็จะมี คงมองไม่ค่อยเห็นมั้งนะ Made in China นะครับ Made in China ข้อเสียของการตั้งกล้องเนี่ยมันก็จะทะลุทะลวงอะไรไม่ได้มากนะ ก็จะประมาณนี้นะครับเนี่ย นี่ปั๊มนูนนะครับเป็นตัว F นะครับ ตรงนี้ก็เป็นลวดลายเขานะครับ พื้นรองเท้าเป็นอย่างนี้นะ สวยนะครับแล้วก็ถูกมากด้วย แต่ตอนนี้คิดว่าน่าจะหมดนะ คาดว่าน่าจะหมด ลองเข้าไปดูก็ได้พิมพ์ FILA Falcon นะ Falcon นะครับ Falcon นะครับ FILA Falcon ด้านขวานะครับอันนี้จะมีป้าย สีขาว FILA นะครับเห็นไหม แล้วก็จะมี QR code นะครับเห็นไหม ถ้าเราใส่เราก็พับเก็บไปเข้าไปข้างในมันจะได้ไม่ขึ้นมาดัน กระเท้าเรา ด้านหลังนะครับเป็นอย่างนี้ มีสีดำ FILA นะครับเนี่ยต้องสังเกตดีๆนะครับจะเห็น ผมไม่แน่ใจว่ากล้องมันโฟกัสหรือเปล่า โฟกัสละโฟกัสละโอเค อันนี้ถ่ายด้วยโน้ต9นะครับ เดี๋ยวก็เคลื่อนไหวให้ดู น่าจะดีกว่านะ เพราะบางคนบอก ตั้งกล้องดีกว่าไม่เวียนหัวแต่บางที บางรีวิวมันจะต้องใช้กล้องเขยื้อนนะฮะ ส่วนตัวชอบเขยื้อนกล้องมากกว่า แต่ก็เข้าใจว่าเราทำยูทูบเบอร์เราทำ YouTube แบบมือใหม่อะเนาะ อุปกรณ์อะไรเราก็มีน้อยนะครับก็จะพยายาม เป็นอย่างนี้นะครับ สำหรับคนที่จะซื้อจะได้พิจารณาได้นะฮะ คนขี้เกียจก็จะประมาณนี้เหยียบไปเลยนะครับ เหยียบไปเลย เดี๋ยวผมลองให้ดูนะ พอเหยียบไปเลยแล้วจะเป็นยังไง ประมาณนี้นะฮะก็อย่างที่บอกว่าถ้าซื้อพอดีไซส์อ่ะมันจะเหยียบแล้ว ไม่ค่อยโอเค เพราะฉะนั้น ถ้าจะเหยียบให้ซื้อหลวม นะครับ แต่ถ้าไม่เหยียบนะครับ นี่ ใส่แล้วประมาณนี้นะครับ ลำลองสบาย ขี่มอเตอร์ไซค์เดินเล่น พกออกไป ชายหาดชายทะเลนะครับ เป็นคู่ลำลองเผื่อไปสัมมนาไปอะไรก็ติดไปในกระเป๋านะครับ หน้าเท้าก็ยืดหยุ่นได้นะครับแต่ถ้าเท้าบานมากๆควรจะเผื่อไซส์นิดนึง แต่นี้เราเท้าปกตินะครับ เดี๋ยวเปิดไฟให้ดู สักครู่นะครับ ประมาณนี้นะครับไม่ได้ใส่ถุงเท้าใส่ถุงเท้ามันก็จะไม่ฝืดนะ โอเค ก็ คิดว่าไม่มีอะไรนะครับ ไม่อยากให้คลิปยาวมาก สำหรับ FILA Falcon นะครับผม ไม่ค่อยได้ไลฟ์พวกรองเท้านะครับเพราะว่าตั้งแต่โควิดมา มันซื้อแล้วไม่ได้ใส่อะแล้วบางรองเท้าบางคู่มีคน message เข้ามาถามว่าใส่แล้วเป็นไงอะไรเงี้ย บางคู่ตอบไม่ได้จริงๆเพราะบางคู่ยังไม่ได้ใส่เลยจริงๆอย่างมีไนกี้อะไรนะ Dim 6อะ อันนั้นยังไม่ได้ใส่เลยนะจนบัดนี้นะครับก็ถือว่าดูไว้เป็นแนวทางว่าเผื่อจะซื้อเองหรือว่าดูเล่นๆว่าวัสดุ รุ่นถูกๆของเขาเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะครับของ FILA เขาก็ทำได้ดีนะฮะ มีตำหนินิดๆหน่อยๆอ่ะนะฮะ Made in China เนอะ มันก็ต้องมีบ้างเดี๋ยวผมหาให้ดู นี่ตรงนี้ นิดเดียวนะครับให้สังเกตเดี๋ยวผมให้ดูว่ามัน กล้องโฟกัสแล้วจะเป็นไง แป๊บหนึ่งนะครับ นี่เห็นไหม เนี่ย นะครับ นิดๆหน่อยๆนะครับ แต่ว่าเราซื้อ200กว่าบาทนะในราคาที่ลดนี่เราแบบ ถือว่าโอเคแล้วนะครับก็ ขอจบคลิป กับ FILA Falcon นะครับของผู้ชายเพียงเท่านี้นะครับของผู้หญิงรุ่นนี้ก็มีนะครับเป็นสีอื่นๆแล้วแต่ลองกดเข้าไปดูใน JD Central นะครับ หรือในSuper Sport ถ้าใน Super Sport เนี่ยก็จะมีค่าส่ง90 บาท นะฮะ80 บาท80 บาท ส่วนใน JD Central ก็ บางทีก็ไม่มี แล้วแต่ยี่ห้อแล้วแต่รุ่นนะครับ ก็ ขอจบคลิปนะครับเพราะว่าตอนนี้ถ่ายตอนดึกนะฮะอยาก รีบเอามาให้ดูจริงๆเนี่ยดองไว้หลาย จะเดือนแล้วนะ คือไม่มีโอกาสนะครับช่วงนี้ตั้งแต่โควิดคราวนี้ คือรู้สึกขี้เกียจมากอ่ะ แต่จะพยายามหาอะไรมาให้ดู ก็คิดว่าคงมีอีกหลายคลิปนะครับจะพยายามจะได้รู้สึกว่ามีอะไรทำบ้างนะครับ ก็จบคลิปกับ FILA นี้ไปนะครับ สวัสดีครับ